ตอนนี้เอา รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถยนต์นะครับกำลังจะไปวาทูครับ โอ้โห
อีกา
รถดับเลย
เออ มามา โอ้ไม่ไหวละ โย ครับนี่ครับใกล้จะถึงวาทูแล้วอีกสามกิโลเมตรครับจะถึงวาทูแล้วนะครับ
สุดยอดครับจุดนี้
โอ้
นะครับ
เดี๋ยว
ป่าไม้ครับป่าไม้อันนี้ป่าไม้อยู่ตรงนี้ครับ
เอาบรรยากาศหน่อยนะครับ
ครับผม โยจะ
โอเค
ครับผม ตรงไหนครับวาทู
ครับผม
โยโย สักเท่าไรครับวาทู
มาทูครับผมถึงมาทูแล้วครับผม
นี่ครับศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านวาทูครับ โย
สุดยอด
ครับ นี่กะตา ตา มาพี่ อี
ต้าเนี่ยปิ๊กบ้านปิ๊กจองเลยอ่ะต้าเนี่ย
นางเน่านางเน่า
เออ
นางเน่านางเน่า
มาได้ติดใจสาวที่นี่ก็นะฮะ
นางเน่านางเน่า ตาตา ตาเบอือ นางเน่าอ่ะนางงัวเน่านะ
ยาก หนังวันเน่า
โคมไปเลยนะผมได้นะ
ชิราหมอชิราหมอได้เด้อ ไอ้ไม่หรอ อ๋อ
โอ้สวัสดีครับผม อันนี้อ่ะสามสี่ action เนาะโอ้สวัสดีครับครูวัดโอ้โหนี่อันนี้ครูครูวาทูนะครับมาถึงวาทูแล้วนะครับตอนนี้ครับ
อันนี้ถึงมาดูแล้วครับ
มาเยี่ยมเยียนครับจากที่โอ้โหลำบากลำบนเนาะมาถึงจนได้นะ
กว่าจะมาถึงนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะครับผม
เนาะ ครับ เอ๊ะเอ๊ะคุณได้มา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 ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเอออีกอ่ะ
อันนี้เจ้าถิ่นนะครับอันนี้เจ้าถิ่นนะครับผม
อันนี้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น ครับผมโอ้นี่สุดยอดครับวาทูครับสักแค่ไหนเนาะถึงแล้วถึงแล้ว เป็นวาทูครับถึงแล้วครับเครื่องดื่มอาหารพร้อม
ครับ เซเว่นเซเว่นที่เดียวในหมู่บ้านครับผม
ใช่
เซเว่นนี่สุดยอดแล้วครับ
เออ
แม่ค้าก็สวย
ครับ โย
สองสาม
โอ้ วันนี้ครับที่วาทูครับ เอเวเจอร์สุดยอดครับ จากทีมงานทุกท่านนะครับคณะครูต้อนรับ
ครับ
ชุมชน
คืนนี้เรารอบกองไฟกันนะครับโอ้ อากาศก็เย็นประมาณ เจ็ดองศาครับตอนนี้ อากาศสุดยอดเลยครับหนาวหนาวหนาวต้องผิงไฟกันแล้วครับ สุดยอดครับสุดยอด
ครับ ก็ได้การต้อนรับจากคณะครูและก็ชุมชนอย่างดีครับขอบคุณทีมงานวาทู
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สุมาเจอขอไหมครับ
เอาไปเอาไปครับอาหารเย็นวันนี้ของเราที่เรากินนะครับอันนี้เป็นหมูย่างนะครับหมูย่างวาทูครับผมครับผม
ทำไมกัน
อันนี้เป็นโอ้ผลิตภัณฑ์ชุมชนเลยครับถั่วลายเสืออันนี้ของดีแม่ฮ่องสอนครับผม สุดท้ายสุดท้ายเป็นอะไรครับ อันนี้เป็น
จีตุกจีตุก
จีตุ๊บครับโอ้จีตุ๊บต้องกินแล้วพี่ค่ะวิธีกูดเลยครับผม
ขอบคุณครับสวัสดี
สุดยอดสุดยอด
สองสาม
โอ้ วันนี้ครับที่วาทูครับ adventure สุดยอดครับ จากทีมงานทุกท่านนะครับ คณะครูต้อนรับ
ครับ
ชุมชน
คืนนี้เรารอบกองไฟกันนะครับโอ้ อากาศก็เย็นประมาณ เจ็ดองศาครับตอนนี้ อากาศสุดยอดเลยครับหนาวหนาวหนาวต้องผิงไฟกันแล้วครับ สุดยอดครับสุดยอด
ครับ ก็ได้การต้อนรับจากคณะครูแล้วก็ชุมชนอย่างดีครับ ขอบคุณทีมงานวาทู
ถ้าหมดความเคารพ สวัสดีครับคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพระ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ครูขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ครูมีชื่อว่านะครับ ดาบตำรวจณัฐภูมิ จันบอกแก้วนะครับ หรือว่าเรียกว่าครูแม็กนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักครูนะครับ เพราะว่า ครูนะครับเคยสอนอยู่ที่นี่นะครับ ตอนปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รวมทั้งหมด ห้า ปีนะครับ หลายๆคนอาจจะอยู่อนุบาลนะครับ หลายๆคนอาจจะอยู่ป หนึ่ง นะครับ ครับ จนมาถึงวันนี้อาจจะอยู่ป หก แล้วนะครับ นะครับ ครูเคยนะครับ ร่วมกันสร้างนะครับ โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านวาทูแห่งนี้นะครับ ร่วมกับครูคนเก่าๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ ครูใหญ่ช้างนะครับ ครูใหญ่ฟู่นะครับ ครูเบิร์ตนะครับ หรือว่ารวมถึงครูต้นนะครับ ที่เคยทำงานร่วมกันอยู่ที่นี่นะครับ นะครับ สิ่งที่ครูนะครับรู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับ ได้เห็นการเติบโตนะครับ ของทั้งนักเรียนนะครับ ของทั้งโรงเรียนนะครับ ความสะอาดสะอ้านของโรงเรียนนะครับ และความมีระเบียบของนักเรียนนะครับ ครูก็ดีใจนะครับ ที่วันหนึ่งนะครับ ครูเคยได้บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์เล็กๆนะครับ จนเติบใหญ่นะครับ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ พี่บางคนอาจจะจบม หก แล้วนะครับ ที่ครูเคยสอนนะครับ นะครับ ครูขอนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ เป็นเด็กดีของคุณครูนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตนะครับ ที่จะดูแลหมู่บ้านของเรานะครับ ทั้งบ้านคุณแม่สองนะครับ ทั้งบ้านวาทูและบ้านแม่โป่นะครับ ทุกๆคนที่มาเรียนแห่งนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขกับการเรียนนะครับ มีความสุขกับการกิจกรรมต่างๆ ที่คุณครูขอมอบให้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ
ครับจงถ้าหมดความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวเชิญนะครับ
เอาภาพภาพนิ่งครับ ครูมาจาก โรงเรียนตชดบ้านแม่ลางิ้วนะครับ น่าครูไม่เคยสอนที่นี่นะครับ แต่ว่าครูจะมาบ่อยกับครูใหญ่แม็กนะครับ เพราะว่า ครูเป็นญาติกับครูครูใหญ่ต้นนะครับครูก็มาหลายรอบแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้มาทักทายพวกเรานะครับ ก็ วันนี้ที่มาคือ กูจะอัดคลิป นะอ่าจัดทริปเคยเคยวางแผนก่อนก่อนปีใหม่แล้ว แต่ว่าเนื่องจากภารกิจที่ไม่ว่างนะครับ ก็เลยได้คุยกับครูใหญ่แม็กว่า ในฐานะครูใหญ่แม็กเคยอยู่ที่นี่เนาะ ก็อยากให้กลับมา พบปะนักเรียนนะครับแล้วก็เหมือน เหมือนระลึกความหลังนะครับ ก็ ครูอาจจะไม่รู้จักพวกเราเนาะเพราะว่าครูครูไม่เคยอยู่ที่นี่นะครับ แต่ครูมาบ่อยนะครับ น่าจะมาบ่อยกับ
โอเค โอเค